สวัสดีครับเชฟโจครับ วันนี้เรามาทำเมนูชีสทาร์ตกันครับ องค์ประกอบจะมี สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือฐานทาร์ตฐานทาร์ตเนี่ยเราจะใช้เป็นเดบิกเนยจืดนะครับผมในการทำฐาน เพราะฉะนั้นฐานทาร์ตตรงนี้จะมีความหอมเนยเป็นพิเศษเลย ส่วนตัวครีมชีสที่เป็นไส้อยู่ตรงกลางนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นเดบิกครีมชีสนะครับ เป็นครีมชีสคุณภาพพรีเมียมเลย เนื้อนุ่มตีผสมได้ง่ายนะครับ แล้วก็รสชาติ balance ค่อนข้างดีเลย สามารถเข้ากันได้กับทุกเมนูเลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นน้ำตาล คาราเมลนะครับผมก็คือเราจะโรยน้ำตาลด้านบนแล้วก็ burn หน้ามันนะครับให้มีความกรอบแบบคาราเมลแบบนี้เลย เวลากินก็คือจะมีความกรอบๆแล้วก็มีความหอมๆของตัวคาราเมลด้านบน ตัดกับเนื้อที่มีความนุ่ม แล้วก็ชุ่มฉ่ำของตัวครีมชีสตรงกลางนะครับแล้วก็ฐานกรอบๆของตัวพายนั่นเอง เมนูนี้ยังไงอยากให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะครับจะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำแป้งทาร์ตกันก่อนนะครับผมส่วนผสมก็มีแค่แป้งเค้กกับน้ำตาลไอซิ่งครับผมแล้วก็เนยกับน้ำเย็น เราจะร่อนแป้งเค้กกับน้ำตาลไอซิ่งก่อนนะครับมันจะได้ไม่เป็นเม็ดเป็นก้อนนะจะได้เข้ากันง่ายขึ้น จากนั้นเราก็จะนำส่วนนี้นะครับเข้า food processor ไปเลยหรือว่าเครื่องบดอาหารนั่นเอง ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายมากนะครับเพราะว่าเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนั่นเอง ตามด้วยเนยครับ สามารถใช้เป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะ เราก็จะบดส่วนนี้ให้เข้ากันก่อน เนยคือใช้แบบเย็นๆจัดๆนะครับเอาออกจากตู้เย็นแล้วใช้เลย ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะเนื้อเหมือนทรายๆแบบนี้นะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำเย็นผสมกลิ่นวานิลาครับ ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ปั่นจนส่วนผสมเนี่ยรวบเป็นก้อนได้แบบนี้นะครับ เราก็จะนำออกมารีดเลย รวบส่วนผสมให้เป็นก้อนแบบนี้ เราก็จะคลึงเบาๆนิดนึงนะ ลองเช็คดูก็ได้ครับ โดยใช้อุ้งมือกดลงไปก่อนว่ามันมีส่วนไหนที่มันไม่เข้ากันไหม เนยหรือแป้งส่วนไหนที่มันไม่เข้ากันหรือเปล่า ตอนนี้ส่วนผสมที่ได้ยังเย็นอยู่นะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครทำแล้วมันไม่เย็นแล้วครับ มันนิ่มมันเละมันปั้นไม่ได้แบบนี้ ให้เก็บเข้าตู้เย็นก่อนนะครับผมประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เราค่อยออกมารีดใหม่ อ่านี้เชฟจะกดแล้วนะครับ ผมกดให้แบนเลย ใช้กระดาษปิดหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีดให้ได้ความหนาประมาณ สาม มิลลิเมตร ก็คือเดี๋ยวใช้ไม้ รีดตรงนี้ช่วยนะครับ ลองระดับไว้ คลึงให้ได้ความกว้างประมาณ เก้า นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำเป็นฐานพาย ทรงกลมขนาด เก้า นิ้ว เพราะฉะนั้นต้องรีดให้มันออกกว้างหน่อยครับผม พอได้ความกว้างที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาดูความหนาแล้วกันนะครับ ก็คือใช้แผ่นรองอย่างนี้นะครับ ผมกดลงไปแล้วก็ไล่ขึ้นเลย ให้ความหนาที่ได้มันสม่ำเสมอนะ ตอนนี้เราก็ได้ความหนาที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็คือประมาณ สาม มิลลิเมตร เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้เข้าตู้เย็นก่อนนะ ก็คือใช้เวลาแช่ให้เขาเซตตัวก่อน ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากุใส่ พิมพ์ทาร์ตกัน ตอนนี้แป้งทาร์ตของเราก็แช่จนเย็นแล้วนะครับ ก็คือลอกหน้ามันออกมาก่อน จะสังเกตว่าแป้งเขาก็อยู่ตัวนะครับ แบบนี้ ลอกออกมา จากนั้นก็พลิกหน้าครับ เชฟจะทำใส่ฐานขนาดประมาณ แปด นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดแป้งให้มันใหญ่กว่าตัวฐานนี้นะครับผมเดี๋ยวเชฟใช้พิมพ์วงกลมช่วย ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้มีดตัดได้เลย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะย้ายแป้งลง บนฐาน พายของเรา ก็ยกขึ้นมาตรงๆนี้นะครับ ลากลงไป ใช้นิ้วจับแป้งหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดมือ จากนั้นเนี่ยเราก็จะกุมาลงไปครับผมก็คือพับมาลงไป ให้มันเข้ากับขอบ ของทาร์ต หรือว่าฐานพายนั่นแหละ เมื่อครบรอบแล้วนะครับ เราก็จับจับมานิดนึงนะครับ ผมอาจจะปลิ้นมันออกนิดหน่อย เราจะตัดส่วนเกินออกนะครับ โดยใช้ที่รีดแป้งของเราเนี่ยแหละครับ กลิ้งไปเลย จากนั้นเราก็ใช้นิ้วอาจจะจับแป้งนิดนึง กดๆไปนะครับผมให้เขาเหมือนกับว่าสม่ำเสมอกันอะ ด้านล่างเราก็ใช้ส้อมนะครับผมจิ้ม ให้เขาเป็นรูนิดนึงเวลาอบมันจะได้ไม่พองเยอะ จากนั้นนำแป้งที่เรากุไว้เสร็จแล้วเนี่ยพักไว้ในตู้เย็นนะครับประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วเราค่อยนำเข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาไฟบนล่างนะครับ ถ้าเกิดมีพัดลมเปิดพัดลมได้เลย ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที จนกว่าแป้งมันจะสุกดีนะครับผมแล้วเราค่อยมาใส่ไส้กัน ตอนนี้แป้งทาร์ตเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักให้เขาหายร้อนก่อน ระหว่างนี้เรามาทำส่วนของครีมชีสที่เอาไว้ทำเป็นไส้กันนะครับ ส่วนประกอบสำคัญก็คือเดบิคครีมชีสตัวนี้เขาเป็นครีมชีสคุณภาพพรีเมียม เหมาะสำหรับเมนู Bakery เครื่องดื่มและอาหารสามารถผสมได้ง่ายนะครับ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับทุกเมนูเลย ให้รสชาติที่สมบูรณ์แบบการันตีรสชาติเพื่อมืออาชีพ เราจะตัดครีมชีสออกมาพักที่อุณหภูมิห้องนะครับ ให้เขานิ่มลงเล็กน้อย เขาก็จะผสมได้ง่ายขึ้นนะครับ ผสมกับน้ำตาลไอซิ่ง ตีส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน ใช้ความเร็วต่ำก็พอนะครับ จะสังเกตว่าแป๊บเดียวส่วนผสมก็เข้ากันแล้ว ครีมชีสตัวนี้เนี่ยเขาเนื้อค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็ผสมค่อนข้างง่ายด้วย ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เติมไข่ไก่ลงไปเลยหนึ่งฟอง ตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะใส่เดบิกวิปปิ้งครีมตามลงไปเลย วิปครีมตรงนี้เขาเป็นครีม dairy แท้นะครับ คุณภาพพรีเมียมจากยุโรปเหมือนกัน ตีผสมให้เข้ากันครับ ตัดขอบอีกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะแต่งรสชาติด้วยน้ำเลมอนเล็กน้อย อันนี้ตามชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ครีมชีสตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกเปรี้ยวนะครับผมรสชาติเขาจะค่อนข้าง balance ก็คือสามารถเข้ากันได้ดีกับทุกเมนูเลย เนื้อครีมที่ได้เนี่ยก็จะออกมีสีขาวนวลนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวครีมชีสที่เราตีได้เนี่ยลงไปในฐานทาร์ตที่เราเตรียมไว้เลย ก็คืออบให้เขาสุกดีก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวนี้แล้วเราจะนำเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่าง ถ้าเกิดมีพัดลมก็เปิดพัดลมได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที อยู่ที่ว่าเราชอบเนื้อเป็นยังไงนะครับ ก็คือให้เนื้อเขามีความ นิ่มๆอยู่ตรงกลาง หรือว่าให้เนื้อเขาสุกไปเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวเชฟจะชอบแบบ ให้เนื้อเขาแบบมีความกึ่งๆ นิ่มๆตรงกลางมากกว่านะ เพราะฉะนั้นเชฟจะใช้แค่ ยี่สิบห้า นาทีก็พอ เกลี่ยให้ทั่วครับด้านหน้าก็อาจจะใช้สเปตูล่าอเล็กนะครับ ปาดเล็กน้อยให้เขาสม่ำเสมอกันหน่อย แต่ถ้าเกิดมันไม่สม่ำเสมอก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะมี น้ำตาลที่เอาไว้ burn หน้ามาอยู่ดี โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟจะนำเข้าอบนะครับผมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วเรากลับมาเจอกัน ตอนนี้ชีสทาร์ตของเราก็อบสุกแล้วก็พักให้หายร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายกันก็คือ เราจะโรยน้ำตาลด้านหน้านะครับ แล้วก็เผาให้เป็นหน้าคาราเมลกรอบๆ อันนี้ก็ใช้เป็นน้ำตาลป่นนะครับ ร่อนไปให้ทั่วๆเลย ใครจะใช้เป็นน้ำตาลแบบปกติก็ได้นะ แต่ว่าน้ำตาลแบบป่นมันก็จะใช้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะกระจายตัวได้ง่ายกว่า แล้วก็มีสีที่สม่ำเสมอมากกว่า ความหนาตามชอบนะครับผมชอบกรอบๆก็ลงหนาๆได้เลย ไม่ต้องกลัวหวานนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเวลาเขา burn เนี่ยเขาก็จะ มีความขมแล้วก็มีความหอมขึ้นมาเอง เป็นลักษณะเหมือนเป็นคาราเมลนะครับ จากนั้นก็ใช้ทอสครับผม เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆให้เขาสุกเป็นคาราเมลนะ ก็เผาจนได้คาราเมลตามที่เราต้องการนะครับ ความเข้มอันนี้แล้วแต่เราชอบได้เลยนะ ใครชอบอ่อนๆก็คือเผาให้อ่อนๆได้ แต่ว่าถ้าเกิดอ่อนๆมันอาจจะหวานนะครับ แนะนำว่าให้เผาให้เข้มหน่อยก็ดีนะครับผม คือมันเป็นลักษณะของชีสเค้กแบบนี้นะครับ ก็คือหน้ามันจะเป็นแบบมีความไม่ไหม้นิดนึง มันก็จะดูกระดำกระด่างนิดนึงนะครับผม แต่ว่าตัวคาราเมลที่เขา burn ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาเย็นตัวสนิทนะครับ เขาก็จะมีความกรอบมากขึ้น เดี๋ยวเรานำออกจากพิมพ์กันนะครับ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ยังร้อนอยู่ก็ระวังนะ เสร็จแล้วก็ใช้มีดแซะตรงก้นออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ bake ชีสทาร์ตนะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้คือกลิ่นหอมคาราเมลกับกลิ่นหอมชีสเนี่ยเต็มๆเลยนะครับผมยังไงอยากให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ ตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบให้มันแห้งๆหน่อยก็สามารถอบเพิ่มได้นะครับเป็น สามสิบ นาที หรือว่าประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็ได้ ยังไงเดี๋ยวเชฟตัดให้ดูนะครับผมว่าตรงกลางเนี่ย ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันจะเนื้อประมาณยังไงนะครับ ส่วนนี้ก็ทำไม่ยากนะครับเราก็ได้รสชาติที่หอมอร่อยเข้มข้นครีมชีสมากเลยครับ